ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ว่าที่สวนันทนาข้องใจเนี่ยว่าสวชุดเก่าขยันอะไรตอนนี้โดยมารยาทนะครับหยุดทำงานได้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับสวชุดเก่านะครับอยู่มาตั้งนมตั้งนานไม่เคยคิดจะทำอะไรแต่สวชุดใหม่เข้ามาดูเหมือนกระตือรือร้นเหมือนดูเหมือนขยันจะทำนู่นทำนี่แล้วอ้างว่าสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญเข้าใจครับอ้างตลอดนะครับเรื่องของสวนะครับชุดเก่านะครับที่อ้างเรื่องของรัฐธรรมนูญเพราะตัวเองนะครับก็ทำอะไรไม่ได้อะไรก็อ้างรัฐธรรมนูญอะไรก็อ้างว่าตัวเองมาตามรัฐธรรมนูญอะไรก็อ้างว่าตัวเองมาตามกฎหมายอะไรก็อ้างเรื่องของกฎหมายแต่ถามว่าวันนี้จิตสำนึกเนี่ยมีหรือเปล่านะครับอ้างแต่เรื่องของรัฐธรรมนูญเพราะตัวเองไม่มีผลงานหรือเปล่าอ้างแต่เรื่องรัฐธรรมนูญตัวเองทำถูกต้องเพื่อให้ตัวเองทำอะไรก็ได้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนข้องใจและผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนะคุณเก็บกระเป๋าแล้วก็กลับไปอยู่บ้านได้แล้วไม่สมควรจะอยู่แม้แต่วินาทีเดียวอยู่ไปก็เปลืองภาษีของประชาชนอย่างที่ผมเคยพูดและเคยยืนยันเอาไว้เสมอว่านะครับเงินเดือนที่จ่ายให้กับสวบางคนเนี่ยเอาไปซื้ออาหารเลี้ยงหมายังดีเสียกว่านะครับยังเอาไปซื้ออาหารเนี่ยเลี้ยงหมายังมีประโยชน์มากกว่าและที่สำคัญสวบางคนมีค่าน้อยฝ่านะครับหมาขี้เรื้อนหนึ่งตัวซะอีกอันนี้คือความรู้สึกในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ต้องเสียภาษีนะครับที่ต้องจ่ายภาษีเพื่อไปเป็นเงินเดือนของสวพวกนี้ว่าวันนี้นะครับสวนะครับบางคนมีค่าน้อยฝ่าสุนัขขี้เรื้อนนะครับน้อยฝ่าหมาขี้เรื้อนนะครับตัวหนึ่งซะอีกนะครับและเงินที่จ่ายให้กับสวเอาไปซื้ออาหารเลี้ยงหมายังมีประโยชน์มากกว่า ว่าที่สวนันทนาข้องใจสวชุดเก่าเนี่ยขยันอะไรตอนนี้โดยมารยาทหยุดทำงานได้แล้วจี้กกตเร่งประกาศผลรับรองชุดใหม่โดยเร็วเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่อาคารนะบางซื่อนะครับจังชั่นนะครับรองศาสตราจารย์ดรนันทนา นันทวโรภาสว่าที่สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวได้ให้สัมภาษณ์กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตยังไม่ได้ประกาศรับรองสวชุดใหม่ว่าขบวนการการเลือกตั้ง และเสร็จลงสมบูรณ์นะครับพบว่ามีผู้ร้องคัดค้านค่อนข้างมากแต่ว่าในการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยจะพบว่าจะต้องมีผู้ร้องคัดค้านแต่การร้องคัดค้านไม่ได้แปลว่าจะเป็นการล้มกระดานหรือว่าโมฆะนะครับเพราะฉะนั้นกกตก็ควรจะพิจารณาว่าการเลือกนะครับสิ้นสุดลงแล้วมีผู้ที่ผ่านเข้า ผ่านการคัดเลือกเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับควรจะรับรองให้ผู้สมัครไปก่อนแล้วคนใดกรณีใดมีข้อสงสัยว่ามีการทุจริตในการเข้ามาแบบไม่ตรงตามกลุ่มอาชีพด้วยวิธีการใดๆนะครับตรงนี้กกตสามารถที่จะแขวนเอาไว้ก่อนแต่ว่ากลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่เข้ามาแบบปกติและก็สุจริตควรรับรองไปก่อนเพราะขบวนการได้สิ้นสุดลงแล้วและสวที่รักษาการอยู่ก็รักษาการพอมาพอสมควรแล้ว เราควรที่จะเปิดโอกาสให้กับคณะใหม่เข้ามาเรียกร้องให้กกตนะครับควรจะรับรองไปก่อนแล้วค่อยสอยที่หลังไม่แน่ใจว่าสวชุดรักษาการจะเกิดขยันขึ้นอะไรตอนนี้ เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พบว่าทำอะไรสักเท่าไหร่ตอนนี้น่าจะเปิดให้เป็นเวลาของสวคณะใหม่เข้ามาได้แล้วและโดยมารยาทแล้วนะครับเลือกได้สิ้นสุดลงไปแล้วหมดวาระหน้าที่ของสวชุดปัจจุบันแล้วควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วเป็นหน้าที่ของชุดใหม่นะครับรองรองศาสตราจารย์ดรนันทนากล่าวนะครับเมื่อถามถึงกรณีสวชุดรักษาการจะมีการนัดประชุมในในโดยที่พุ่งเป้าไปที่สวชุดใหม่โดยตรงในเรื่องของขบวนการเลือกสวรองศาสตราจารย์ดรนันทนากล่าวว่าขบวนการเลือกสวไม่ใช่เรื่องของสวชุดเก่าถ้าบุคคลใดมีข้อสงสัยก็ต้องไปร้องเรียนคัดค้านก็ไปร้องคัดค้านที่กกต.ไปตรวจสอบกันตรงนั้นไม่ใช่บทบาทของสวเก่าที่จะมาตรวจสอบตนคิดว่าผิดช่องทางผิดภารกิจหน้าที่สวชุดเก่าควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วเมื่อถามว่าสวมองว่าเป็นอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบรองศาสตราจารย์ดรนันทนากล่าวว่าโดยมารยาทน่าจะยุติบทบาทได้แล้วตอนนี้การเลือกสิ้นสุดลงแล้วกกต.ทำหน้าที่ประกาศรับรองเพื่อที่จะให้สวชุดใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่สวชุดเก่าได้หยุดทำหน้าที่ของตัวเองคำถามคือสวชุดเก่าอ้างรัฐธรรมนูญสวชุดใหม่ก็มาตามรัฐธรรมนูญแล้วคุณจะมาไอ้นี่ทำไมวันนี้คุณสมควรจะไปได้แล้วมีแต่คนเขาขับเขาไล่มีแต่คนรังเกียจยังหน้าด้านอยู่อีกเหรอครับสวชุดเก่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ